วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทจังหวัดชัยนาทเปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและปริญญาตรีมีนักเรียนนักศึกษารวม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนน้อมนำหลักการการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดในวิทยาลัยเพื่อพัฒนาสมาชิก To be Number One ให้มีความโดดเด่นด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One และทอดพระเนตรผลงานของสมาชิก To be Number One ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยเทคนิคชัยนาทจัดตั้งชมรม To be Number One จัดกิจกรรมตามสามยุทธศาสตร์ของโครงการมุ่งสู่การเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นให้แก่นำฝ่ายสอดส่องดูแลคัดกรองตรวจปัสสาวะร่วมกับคณะครูหากพบผู้เสพยาเสพติดจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลชัยนาทนเรนทร ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เปิดบริการช่วงพักกลางวันวันจันทร์ถึงศุกร์เพื่อช่วยเพื่อนๆให้ห่างไกลยาเสพติดปีนี้วางแผนขอความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรจัดการอบรมให้ความรู้สมาชิกอาสาสมัครแกนนำซึ่งการให้คำปรึกษากับวัยรุ่นเพื่อให้มีภูมิรู้ภูมิคิดและชี้แนะให้คำแนะนำได้ตรงจุด ต่อจากนั้นทรงติดตามโครงการ To be Number One ของจังหวัดชัยนาทตามวิสัยทัศน์เยาวชนชัยนาทมุ่งสู่การเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเป็นจังหวัด To be Number One ระดับเงินปีที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอมโนรมชุมชนบ้านหางกรวดชุมชนบ้านวัดใหญ่และเรือนจำจังหวัดชัยนาทเข้าร่วมประกวดผลการดำเนินงานระดับภาค โอกาสนี้พระราชทานเข็มให้แก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To be Number One จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยนาทและเรือนจำจังหวัดชัยนาทเพื่อให้มีกำลังใจและแนวทางในการเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวรป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง เสร็จแล้วพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากชมรม To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทและสถานศึกษาในจังหวัดชัยนาทที่ไปเฝ้าเพื่อให้สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างเหมาะสม พร้อมกับทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One จังหวัดชัยนาทมีสมาชิก To be Number One จำนวน หกหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหก มีชมรม To be Number One สี่ร้อยเก้าสิบหก ชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One สี่สิบสาม แห่งซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปี องคมนตรีเป็นประธานการประชุมการเตรียมการจัดสัมมนานานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดการสัมมนานานาชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มีคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม มูลนิธิร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนกำหนดจัดการสัมมนานานาชาติหัวข้อจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งในการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกระหว่างวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาและเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดงานของโครงการหลวงให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งเป็นเวทีแลกเปลี่ยนและแบ่งปันประสบการณ์จากการทำงานตามแนวทางพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง จะมีผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการผู้ปฏิบัติงานด้านการพัฒนาจากหลายภูมิภาคกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมพร้อมจัดการศึกษาดูงานในพื้นที่ สาม แห่งได้แก่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่และโครงการพัฒนาพื้นที่สูงตามแบบโครงการหลวงป่าแป๋จังหวัดเชียงใหม่ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ